ครับต่อไปครับ ทีมงาน ศิษย์เจ้าพ่อเจียวตีเอี้ย แห่งตลาดนกกระจอก
ชมคณะต่อไปครับ
ลูกชายมงคล ศิษย์หลวงปู่บุญมี ลูกเจ้าแม่กวนอิม ปิดท้ายด้วย ประเภทต่อตัว บุญยักษ์นะครับลูกเจ้าพ่อพระการ เช่นเคยครับเพื่อนพ้องน้องพี่ เราพี่น้องกันครับ ทางคณะกรรมการผู้จัดงานวัดกำแพงบางจาก ขอกราบขอบพระคุณสิงโตทุกๆคณะ พร้อมทั้งรถแห่ และกับตัวกองยาวทุกๆทีมงาน คณะกรรมการขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่ท่านมี จิตมีใจ นะมาช่วยกันร่วมงานบุญ ชมกันต่อครับ เจ้าพ่อ เจียวตีเอี้ย
อ้วกว่าอ้วกถุงดำอยู่นี่ถุงดำอยู่นี่ เยอะกว่านะ ป่าไม่ว่าเลย ถ้าจะอ้วกถุงดำอยู่นี่นะ ไม่ว่าหรอก เรียกหลานเรา ซ้าย เยอะจังเยอะสุด ส่งแล้ว ขวา เจ๊ซ้ายเยอะตึง เอ๊ะ เจ๊ตัวเยอะตั้งส่งน้อง มาขาสอง ขายกเลย ขายกมา
จะหลุดเพราะมึง ตัวสี่เก่งมาก เอาอยู่เอาอยู่ ขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับ เจ้าพ่อเจียวตี
สุดยอดครับพี่น้องสมบูรณ์แบบครับ
ขอบคุณคุณปุ้ยครับ
วันนี้สุดยอดทุกคณะครับ
ใจมหาชน เอาหัวมาไหว้ อ้าวหัวมาไหว้เลยรับค่าพาหนะ นะแล้วเราปิดท้ายด้วย สิงห์ร้ายแห่งพระนคร
คณะสุดท้ายครับพี่น้องมาชมกันต่อครับคณะสุดท้ายครับ
หัวมาเลยครับ
วันนี้ชมกระจิตใจนะครับ ทั้งรถแห่ทั้งสิงโตทั้งกระตั้วแทงเสือมังกรทอง ขบวนนางรำกลองยาว วันนี้มีทุกรูปแบบครับชมมา Chanel มาเก็บภาพบรรยากาศให้รับชมเต็มที่นะครับ งานประจำปี แห่หลวงพ่อบ้านแหลมณวัดกำแพงบางจาก เพชรเกษมซอยยี่สิบครับ
ขอบคุณครับ ยาวสิงห์ทอง นะเพื่อนพ้องน้องพี่ก็มอบรางวัลขอบคุณเฮียบางสแกด้วยอ่า ขอบคุณเจ๊จิ๋มใหญ่ เหมาอย่างหนัก ขอบคุณปูลิง ขอบคุณคุณเล็กโอบอ มาเพื่อนพ้องน้องพี่ มิตรสหาย เจ๊จิ๋มใหญ่ ขอบคุณเพื่อนบินมาแวว เราพี่น้องกันครับ ไปลามาไหว้ เดินมาจะทักทาย สวัสดีสวัสดี ครับเอาทีมงานลูกชัย เดี๋ยวหาที่จอดก่อน เอาโต๊ะมาลงแล้ว นี่ครับเขาเรียกว่าพี่น้องครับไม่ทิ้งกันเพื่อนพ้องน้องพี่ อ้าวไหว้ถึงก่อนครับ รถกระบะนะครับ ขอถุงรออ่านแปดห้าห้าหกที่จอดวัดทองนะครับเลื่อนรถหน่อย รถเขาออกไม่ได้ครับ ขอบคุณครับทีมงาน เจ้าพ่อเตียวติเอียแล้วพบกับสิงห์ลายแห่งฝั่งพระนคร ทีมงานลูกเจ้าพ่อพระกาฬ เดี๋ยวเรามาชมครับเนี่ย สิงห์ร้ายแห่งฝั่งพระนคร การันตีด้วยผลงาน ชื่อเสียงไม่ต้องบอก รถฟอร์ดนะจอจานจอจานหนึ่งศูนย์สองเจ็ด นะครับเลื่อนรถหน่อยนะครับ จอดอยู่ที่วัดทองธรรมชาติ วัดทองสารงามนะครับ แล้วก็ สองกอไก่งองู หกศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับเลื่อนรถหน่อยครับ ก่อนทำการแสดงทุกๆคณะ ต้องกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ทิศ นะครับ เช่นเคยครับเพื่อนพ้องน้องพี่ นะช่วยกันดูแล้วรถที่ผมประกาศไปที่วัดทองนะครับกรุณาไปเลื่อนรถด้วย จอจานจอจานหนึ่งศูนย์สองเจ็ดนะครับพร้อมทั้งสองกอไก่จอจาน หกศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับเลื่อนรถด้วย เรามาชมกันต่อครับ ทีมงานลูกเจ้าพ่อพระการ ขอเสียงปรบมือนะครับถึงได้แห่งพระนคร
สุดยอดครับพี่น้องสมบูรณ์แบบอีกหนึ่งคณะครับ
เดี๋ยวคืนนี้ก็พบเขาอันนี้ซ้อมๆก่อน
คิดว่าน่าจะเป็นคณะสุดท้ายนะครับ
อ่ะรถแห่
เดี๋ยวชมรถแห่ต่อครับพี่น้อง
ทานข้าวได้แล้วครับพักกัน
สามผลงานเพลงแล้วกันนะครับกับเราทีมงาน พี เค แบนด์แล้วกันนะครับ
หาไฟทั้งหลาย พี เค แบนมาแล้วจ้า
เอาแค่ดอกลำเรือจะไม่หวนกลับคืนเพราะเราจะรักกันในวันวันไม่อาจที่ไม่ผ่านไป เก่าและเขาเป็นไฟในกองปืนปากกระบอกเขาให้มาหาเราในบาง รักไปจะยังไม่ลืมรักเก่าไอ้คำว่ารัก เราที่จำได้หรือเปล่าว่าเราจะรักกันในคำว่านั้นที่จำได้ไหมเพราะพี่จะมือพี่แล้วเป็นเพราะพี่จำไม่ได้แน่ยังไง No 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 ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณพี่อาครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ดีเจ ของใคร ฉันได้แค่ตัวและเขาได้แค่ใจก็เขาได้แค่ปากฉันได้แค่ตัวหน้ามือตามัวเรากลัวเสียเธอไป ฉันได้แค่มองและเขาได้แค่ใจเขาได้คู่ครองและตัวฉันเป็นควายที่เสียเธอไปเพราะเธอไม่รักควายตัวยังไง ของใคร เธอตัวเจ ซึ่งก็ต่อเนื่องเลยครับเพลงที่สองของพวกเราทีมงานพีเควัตโนรถแห่ เฮ้ย เฮ้ย
เธอจะไม่ยุบลงให้ลงไปทุกวันใจวังเวงตอนที่เธอจากไปที่วันไว้ไม่เคยถึงเลยว่าเธอเลือกคนกัน ว่าเธอจะลืมไม่แท้บอกแพ้กับเพลงพี่ซอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายให้คุณพ่อไปอยู่กรุงในดีน้องเศรษฐีเข้ามาพนอลูกรอคนมานั่งนะถึงบ้านถึงวันที่ก็บังเดียวพอมาขอไอ้เทมาขอมาขอไอ้เท คนลูกเรียกสองสนามมาจะเรียกไอ้เทคนแรกออกไปนอกแน่เขาคนถูกคงฟังเพลงแล้วแป้งแป้งเด็กมาขอมาขอมาขอไอ้เทขอเทเธอกลับมาลงมานาจะได้ฟังเพลงเมืองปักใต้วันนี้มีดนตรีแล้วมีเสียงเพลงคนใดก็ไม่ว่างเว้นคนตายต้องเธอแน่ๆจบแล้วเด็กมาขอมาขอมาขอไอ้เทมาขอมาขอไอ้เท เธอต้องไปอยู่กรุงไอ้หนุ่มมันหัวใจว่างเวงตอนที่เธอจะไปที่วันไว้ไม่เคยเชื่อเชว่าเธอลืมคนกันว่าเธอจะลืมไม่แท้บอกแค่บอกแค่ที่ซอไปอยู่กรุงสบายแค่ต้นไม้มาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงในดีนุ่มเศรษฐีก็มาพนอลูกรอมานั่งหน้าแต่วันที่มันนึกว่าพันจะพอคอยเทคอยเท คนผู้ลูกลูกสองสายลามาแต่เรียกกันเองคนแรกก็ไปนอกเองออกมาทุกคนฟังเพลงลงไปแป้งเด็กฮักขอฮักขอฮักขอไอ้เทขอเด็กกลับมาลงมานาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีแล้วมีเสียงเพลงคนตายต้องไม่ว่างเว้นคนตายต้องเธอกันเองจบแล้วเด็กฮักขอฮักขอฮักขอไอ้เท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  ยาวๆกันไปนะจ๊ะกับพวกเราพีเคแบนกับรัตโนรถแห่จ้า
แค่คิดก็เอาได้ยินไหมน้องเอ๋ยพี่บ่าวมาช่วยหัวใจแน่นอน เรามาเรามาเรากันรักกันให้ยาวเวลาโบซาสุโกทูลโอโอเคอย่ามาอย่ามาเล่ากันรักกันให้ยาวรักกันให้มาสุโกทูลโอโอ
หัวใจหัวใจมา
เยาให้พี่หลังพี่ก็จะเยาพี่น้องรักพี่เหมือนกัน
ยิงยาวยิงร้อยยาวด้วยกันยาวนานมันยิงร้อยมาแจมแล้วก็จะให้เพียงทุกวันเดี๋ยวดวงใจของเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเออรักเออรักเออ
เยายิงร้อยเยาด้วยกันเยาดักนะมันยิงร้อยมาแจมแล้วมาจอยหัวใจกับฉันน้องเยาให้พี่หลังพี่ก็จะเยาละให้น้องรักพี่เหมือนกัน
ยิงยาวยิงร้อยยาวด้วยกันยิงยาวนานๆมันยิงร้อยมาแจมแล้วก็ใจเลยทุกวันเย้าดวงใจของเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเออรักเออรักเออ
เรามาเรามาโยกกันนะรักกันที่ยาโอพี่บ้าเราสาวโยเรโอโลเกเรามาได้โยกกันรักกันที่ยาโอพี่บ้าเราสาวโยเรโอ
ยอดครับครับขอบคุณครับ
ครับผมว่าจะได้คำพูดใดไม่สุภาพขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณนะครับสำหรับทีมงานนะครับกรรมการวัดกำแพงด้วยขอบคุณพระเดชพระคุณเจ้าวาดว่าจะได้คำพูดใดไม่สุภาพขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับกับพวกเราทีมงาน
ยังไง
ขอบคุณคุณสมชายด้วยครับอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยรวยรวยสวัสดีครับ
สวัสดีประชาชนทุกท่านด้วยในวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันชูที่เอ้า และตอนนี้
เอาไปเดินชมรถแห่ต่อไปครับ เมื่อกี้นี้ทีมงานรถแห่วัฒโนพีเคแบนก็จบไปแล้วครับ มาเชิญทีมงานที่สองครับอาจารย์ราเชลเน่ครับ
ขอบคุณพี่เคแบนครับสนุกมากสุดยอด ขอบคุณทุกคนครับวันนี้ราเชลเน่เป็นมหาด้วย สองชาติด้วยสวัสดีครับ ฝากติดตามยูทูบนะครับ
เอาไปเดินชมรถแห่ต่อไปครับ เมื่อกี้นี้ทีมงานรถแห่วัฒโนพีเคแบนก็จบไปแล้วครับ มาชมทีมงานที่สองครับอาจารย์ราเชลเน่ครับ
ขอบคุณพี่เคแบนครับสนุกมากสุดยอด ขอบคุณทุกคนครับวันนี้ราเชลเน่เป็นมหาด้วย สองชาติด้วยสวัสดีครับ ฝากติดตามยูทูบนะครับ
วันนี้ของแท้แน่ด้วย
วันจะแทนมาจากครับขอบคุณครับคณะกรรมการประธานผู้ชมนะครับ
<laughs>
คนจริงไม่รับดูพูด ก่อนจะลากัน ฝากผลงานเพลงให้เป็นเพลงครับเพลงชัดเจน
สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ ของลาจาก วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับบารมีหัวโตได้มาร่วมเชียร์กันนะครับวันนี้สนุกสนานเฮฮาตามไปอย่างทุกลูกครับตามไปดูคณะท่านเจ้าภาพ และก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนครับ น้ำไม่ยอดได้ วันนี้ทุกคนครับ มาเรื่องคุณนายกลูกคนแก่อยู่ตรงนี้ลาเชนแม่เพชรเลยครับปีหน้าฟ้าใหม่ที่เดิม
วาจาใดไม่ดีให้สุภาพขออภัยนะครับสิ่งที่ดียกให้ผ่านคณะท่านเจ้าภาพนะครับให้รวยเก่งเฮงดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวีดัสสวัสดีครับ
ครับพี่น้องก็สมควรแก่เวลาครับ งานเลี้ยงย่อมมีการเลื่อนลาครับพี่น้องตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ งานแห่หลวงพ่อบ้านแหลมงานประจำปี วัดกำแพงบางจาก ช่องมหา Chanel ก็เก็บภาพบรรยากาศให้ชมตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยครับพี่น้อง ก็สมควรแก่เวลาครับ ตอนนี้ก็น่าจะห้าโมงกว่าแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมต้องเดินทางใช้เวลาเดินทางครับพี่น้องก็ต้องขอจบคลิปลาพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญสายรถแห่ทุกท่านไปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ และโอกาสหน้าพบเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ